กระทรวงการคลังเผยแล้ว 22 เมษายนนี้ ปิดการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 5,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ 17 เมษายนนะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกแถลงการณ์นะครับผ่านทาง Facebook นะครับของกระทรวงการคลังนะครับในมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับถึงมือผู้ได้รับผลกระทบแล้วกว่า 3.2 ล้านรายนะครับจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 1.6 หมื่นล้านบาทนะครับโดยมีการบอกแล้วนะครับว่ากำหนดปิดรับลงทะเบียนจะเป็นวันที่ 22 เมษายน 2563 ในเวลาเที่ยงคืนนะครับทางด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นโฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทว่ามีเม็ดเงินเยียวยาถึงมือคนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 3 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2563 รวมทั้งสิ้น 3.2 ล้านรายจำนวนเงิน 1.6 หมื่นล้านบาทโดยกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการคัดกรองผู้ลงทะเบียนเพื่อให้เงินเยียวยาเนี่ยได้ถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับความคืบหน้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนเนี่ยล่าสุดวันนี้มีผู้ลงทะเบียนมาทั้งสิ้นแล้ว 27.7 ล้านรายนะครับโดยจำนวนผู้มาลงทะเบียนในภาพรวมมีทิศทางที่ลดต่ำลงนะครับและในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ลงทะเบียนใหม่เริ่มไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับสะท้อนให้เห็นว่าผลกระทบ จากโควิดเนี่ยที่ได้รับผลกระทบกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อขอรับการช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับจึงเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรการเยียวยา 5,000 บาทที่ต้องการให้การเยียวยาให้ได้รับผลกระทบอย่างจริงจังนะครับให้ถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครอบคลุมและทั่วถึงนะครับทางกระทรวงการคลังจึงกำหนดวันปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 22 เมษายน 2563 เวลาเที่ยงคืนตามที่ได้เคยประกาศไว้และแจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะมีการแจ้งการปิดการลงทะเบียนด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อการดำเนินการที่ถูกต้องนะครับก็ขอ ปิดรับการขอทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับ มี ในวันที่ 20 นะครับก็จะมีการเปิดนะครับ ขอทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับใครที่รู้การแจ้งสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยภายในวันที่ 19 นะครับ 17 18 19 จะรู้ผลอย่างแน่นอนหมดแล้ววันที่ 19 คือวันสุดท้ายที่เราจะรู้ผลของทุกคนทั้ง 20 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับก็จะรู้ผลในวันที่ 19 ทุกคนนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็จะรู้วันที่ 19 แต่ถ้าใครได้รับ SMS วันนี้แล้วก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของ เราไม่ทิ้งกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเมนูต่างๆนะครับที่ จะขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับเปิดใช้งานในวันที่ 20 เวลา 6 โมงตรงเป็นต้นไปนะครับใครที่ไม่ผ่านหรือขึ้นเป็นตัวสีแดงเนี่ยก็สามารถมากดขอทวนสิทธิ์ได้นะครับก็ถ้า เหตุผลนะครับเพียงพอนะครับก็น่าจะได้รับการผ่านอนุมัติอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าวันที่ 20 ลงทะเบียนวันที่ 21 จะมีเจ้าหน้าที่โทรไปหาและวันที่ 22 เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ไปคุยกับท่านถึงหน้าร้านขายของหรือหน้าที่ท่านทำงานเลยนะครับสำหรับในเรื่องการขอทบทวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับนายเอกก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับข้อมูลจากกระทรวงการคลังด้วยนะครับถ้าพี่น้องท่านใดเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายเอกได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอให้กำลังใจกับทุกท่านทุกคนนะครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ครับว่า
อันนี้3 เดือนแน่หรือว่าเดือนที่2ดีขึ้นแล้วไม่จ่ายหรือไง
ไม่ใช่ครับคือ3เดือนมาตรการที่3เดือนอยู่แล้วนะครับมาตรการที่3เดือนนะครับแต่ว่าต่อจากเดือนที่3เนี่ยคงต้องประเมินครับว่า
ชัวร์ๆนะ ครับ
สถานการณ์โควิดวันนั้นเนี่ยดีขึ้น
ครับ
ยุติแล้วหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ <coughs> จำเป็นต้องดูแลเยียวยาตรงไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ครับ
อันนั้นผมว่าในส่วนของงบประมาณผมคิดว่าไม่มีประเด็นนะครับรัฐบาลจะใช้งบประมาณนี้ดูแลอย่างไรมากกว่าวันนี้เราจัดกลุ่มคนเอาไว้เตรียม
คือส่วน 45,000 ล้านคือใช้งบปี 63 ที่เป็นงบกลาง
งบใช่ครับ
เอามาใช้ตรงนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ที่มันจะต้องจ่ายต่อจาก 45,000 ล้านซึ่งจำนวนเท่าไหร่เรายังไม่ทราบอันนี้ก็ต้องเป็นงบเงินกู้
ถูกครับซึ่ง
กระบวนการกู้มันจะจบเมื่อไหร่ท่านนะที่จะได้เงินตรงนี้มาใช้แล้วก็นับต่อเป็นเดือนที่2ที่3ที่4ไปเลยแบบไม่ขาดช่วงนะครับ
คือ ผมว่าวันนี้ขั้นตอนทางกฎหมายนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตัวพระราชกำหนดและที่จะขอกู้เงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขั้นตอนก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการขึ้นทูลเกล้านะครับ
ครับ
แล้วเมื่อท่านโปรดเกล้าลงมาใช่ไหมครับกระบวนการนับหนึ่งเริ่มได้แล้ว นะครับก็ทีนี้ผมว่าไม่ช้าครับเพราะว่าทางนี้การฝั่งการเตรียมการแหล่งเงินกู้นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับวันนี้
ไปคุยกับคนที่เราจะกู้แล้ว
หมดแล้วครับคุยไว้เรียบร้อยหมดแล้วจะเป็นแหล่งเงินกู้ในประเทศก็ดีแหล่งเงินกู้ต่างประเทศก็ดีอันนี้ดูตามความเหมาะสมเงื่อนไขนะครับอันนี้
ครับ
ทางทีมที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานมาล่วงหน้าให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการคัดกรองโครงการต่างๆที่จะขอใช้เงินกู้นั่นแหละ
ครับ
ทำให้เร็วนะครับแล้วก็กระบวนการกู้เงินไม่ช้าครับ
ครับ ผมก็มานั่งคิดปัญหาผมตอนนี้ก็คือว่าผมยังมีคำถามไหนที่ไม่ได้ถามแล้วก็ยังเป็นค้างคาใจในหัวของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เอาว่าถ้ามันยังมีค้างคาใจแล้วผมเข้าไปดูย้อนหลังนะครับแล้วผมกลับมาถามท่านอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเก็บตก
ยินดีครับผม ยินดีครับยินดีมาที่นี่ได้ตลอดนะครับเพราะผมคิดว่ามีโอกาสพูดกันอย่างนี้แล้วมันจะสบายใจแล้วก็ได้อธิบายผมว่าได้อธิบายเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเข้าใจมากขึ้นครับ
งั้นทวนอีกทีนะครับเผื่อว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูเอ๊ะทั้งสองคนนี้คุยอะไรกันอยู่นะครับขอทวนอีกทีนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือน 15,000 นะครับมีผู้ไปลงทะเบียนณขณะนี้ 27 ล้าน5แสนคน
ครับ
นะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วได้รับ SMS และรับเงินแล้วจำนวน
ณวันนี้3,200,000 คนครับ
3 ล้าน2แสนคน จึงยังมีคนที่ยังไม่ได้รับก็คือคนที่ทางกระทรวงการคลังนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ก็ให้เราส่งข้อมูลเพิ่มเติมส่งเสร็จปั๊บเขาบอกว่าคุณได้ก็เข้าคิวรับเงินต่อส่งมาแล้วปั๊บคุณไม่ได้เอามาเป็นเส้นสีแดงไว้ก่อนกองนี้ไว้ก่อนรวมกับกองแดงตั้งแต่ต้นเลยมาเป็น2กองนี้รวมเขาเป็นกี่ล้านคนก็แล้วแต่ท่านจะส่งคนไปหาเขาถึงที่ทำงาน
ครับ ถ้าท่านเข้ากระบวนการขอทบทวนสิทธิ์นะครับ
แต่ต้องเข้ากระบวนการ
ใช่ <coughs> ครับ
แสดงว่าผมแดงมาตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้ผมอยากจะให้ท่านไปหาที่บ้านก็ต้องเข้าไปในระบบอีกทีนึง
ถูกครับถ้าบางทีท่านอาจจะเห็นด้วยกับผลการคัดกรองก็ได้ว่าท่านสมควรจะเป็นแดงจริงๆนะตามหลักเกณฑ์นี้
แล้วก็ไม่ต้องไปยืนยันแล้ว
ท่านก็ไม่ต้องสมมติถ้าเกิดท่านอยู่ในระบบประกันสังคมอย่างเงี้ยท่านไม่ควรจะมาทบทวนสิทธิ์ หรือท่านอายุต่ำกว่า18นี่ท่านก็ไม่ควรจะมาขอทบทวนสิทธิ์ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์คุณสมบัติตั้งแต่ต้น ถูกไหมครับอันนั้นเพราะฉะนั้นท่านไหนที่เห็นไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองครับ
ครับ
ท่านเข้ากระบวนการทบทวนสิทธิ์อันนี้
ถ้าผมจะแก้ตัวให้กระทรวงการคลังนิดเนี่ยเขาใช้คำว่าแก้ตัวก็คือว่าคือระบบเนี่ยกระทรวงการคลังโดยท่านโฆษกก็ยืนยันว่าระบบที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดเนี่ย
ครับ
ระบบมันดีของมันได้ถามว่ามีจุดอ่อนไหมก็ต้องยอมรับมันมี
ครับ
นะครับแต่ว่าจุดสำคัญที่บอกเอ๊ะทำไมผมไม่ได้เป็นเกษตรกรและตัวผมกลายเป็นเกษตรกรทำไมผมอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันอาจจะมีปัญหาฐานข้อมูลที่เราอาจจะไปมีชื่ออยู่ หรือมีใครเอาเราเข้าไปใส่ชื่อไว้ตรงโน้น
ถูกต้องครับ
และพอตรงนี้มาจับปั๊บมันกลายเป็นว่าอ้าวคุณขาดคุณสมบัติ
ก็เจอท่านถูกครับ
ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วจากนี้ไป เพราะว่าคุณสามารถที่จะยืนยันกับระบบได้ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่ได้
ครับ
ยืนยันได้พิสูจน์ได้ คุณก็รับเงินแน่นอน
ถูกต้องครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับท่านครับ แล้วก็ คงไม่ติดเคอร์ฟิวนะครับ กลับบ้านได้
ครับยินดีนะครับแล้วก็ผมว่าถ้าเกิดยังมีคำถามค้างคาเพราะผมเข้าใจว่าคุณถนอมนี่ ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดใช่ไหมครับแล้วก็
ผมต้องเรียนท่านเลยว่า 3-4 วันอาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกเนี่ยที่เราทำงานรับปัญหาตรงนี้ก็รับแล้วส่งได้ รับแล้วส่งได้ พอมาสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์รับแล้วส่งต่อไม่ได้ ตั้งแต่ต้นว่าถ้ามีปัญหากับระบบนี้นะท่านโทรไปที่ 02-111-11144 โทรไปไม่ติดก็กลับมาที่เราอีกพอกลับมาที่เราบอกท่านลองโทรใหม่โทรกลางวันไม่ติดโทรกลางคืนคืนไม่ติดโทรตอนตี 3 ตี 4เขาก็บอกไม่ติดทีนี้ก็จะกดดันมาทางนี้ ก็เลยต้องนัดหมายท่านว่า ตกลงแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ต้องโทรไปที่ไหนแล้ว ฟังตรงนี้น่าจะชัดเจนแล้ว
ครับ
นะครับ มีทางออกให้กับทุกท่านแล้ววัน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ